มาแล้ว บ่ายโมง14 13.14วันจันทร์ที่4ตุลาคมผ่านมาอีกวันแล้ววะ วันจันทร์ที่4ตุลาคมก็เป็นวันดีๆของเราเอง วันจันทร์ที่4วันเกิดกูนี่หว่า งานเข้าแล้วอย่างแรกต้องไปวัดก่อนไปทำบุญตักบาตรแต่ตักบาตรไม่น่าทันละชิบหายละงานเข้า โอ้ตำรวจมาไป ลุกดีครับรอเลยล่ะบ้าเปล่าคนอะไรนอนกลางบ้าน เปลี่ยนแต่งตัวกัน เฮ้ยไม่ใช่สิงานวันเกิดจะไปใส่เสื้อสีดำได้อย่างไรกันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาถือกันครับแม่ผิดตัว อุ้ย สวัสดีจ้าหนุ่มๆสนใจมักกะเหว่าสาวเตอร์ไหมจ้า จะบ้าหรือไงล่ะ โอ้ แต่งตัวอะไรของกูเนี่ย ไม่ใช่ชุดนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมอาจารย์เสธเตอร์วักสันนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนว่ายน้ำนะฮะและเดี๋ยวเราจะไปร่วมทำบุญวันเกิดกันซึ่งการไหว้พระของเราเนี่ยนะครับผมจะเป็นการท่าแรกครับผมนะคือการไหว้แบบ swinging นะครับผมก็คือใช้แขนซ้ายนะครับผมตลบไปกับแขนหน้าพร้อมกับไหว้ท่ากบนะครับผมอดังอบอบอบนะไม่ใช่จะบ้าแล้วนี่ไปงานวันเกิดใส่ชุดครูดำน้ำบ้าเปล่าเสียระบบหมดกู นะครับ โอเคหรือยังรอบนี้ผมมองว่าเราไปกันได้ละนะครับผมเนาะเนื่องจากว่าตอนนี้เวลาก็ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรตามนี้เดี๋ยวเราจะไปวัดทำบุญกันนะครับผมเดี๋ยวเรามีทางด้านของถังสการสังฆทาน นะครับผมเนาะนี่ครับนี่เลย ศพบอกให้สบตาวันนี้วันเกิดใครขอเท่าไหร่วะ
ขอให้อยู่ดีมีสุข
อ่า
อายุมั่นขวัญยืน
ฮ่า อะไรอีก
<laughs> อยู่ดีสบายอยู่ดีมีสุข
อยู่ดีมีสุขก็มาอีกหนึ่งยังไงยายรักไหมอะไรบ้างขอให้อะไรอีก
ยายขอให้พัตเตอร์อยู่ดีมีสุข
อยู่ดีมีสุขละหนึ่ง
เออยายรักหนูนะ
ยายรักหนูนะสองโอเคครับคุณผู้ชมครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้ก็ยามเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทางด้านของ วัดกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดนะครับผมไป ผู้ชมครับก็วันนี้นะครับผมก็ถึงวัดแล้วนะครับผมเป็นวัดหนองยางนะครับผมหลายคนนะครับผมบอกว่าโอ้เซเตอร์เอารถใหญ่มาหรือเปล่าครับไม่นะครับเอามอเตอร์ไซค์มาครับ ใครบอกผมมีรถใหญ่ <laughs> ยังไม่มีนะครับยังไม่มีกำลังสร้างมอข้ามไปก่อนแต่เดี๋ยวเราไปหา ก็สำหรับวันนี้นะครับผมเนาะเราถ่ายทำคลิปวิดีโอกันวันที่ 4 ก็ยังไงก็ตามครับผู้ชมครับวันนี้เป็นวันเกิดนะครับผมก็แม้ว่าคลิปมันอาจจะลงย้อนหลังก็จริงนะครับผมแต่ก็อยากจะให้ผู้ชมเนี่ยนะครับผมเนาะอวยพรวันเกิดย้อนหลังก็ได้นะครับผมเนาะหรือใครที่เห็นคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมเกิดวันที่ 4 ตุลาคมนะครับผมใครที่กำลังจะมีวันเกิดในข้างหน้าเนี่ยนะครับผมก็ขอให้ คิดสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นนะครับผมแล้วสมหวังตามปรารถนานะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะครับผมมีความหมายมีสิ่งที่เราอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ตามผมยังเชียร์เต็มที่อยู่นะครับผมเนาะการที่จะเป็นสตรีมเมอร์หรืออยากจะเป็นนักข่าวหรืออยากจะเป็นอะไรก็ได้ที่เราฝันเนี่ยนะครับผมเนาะผมเลยอยากจะบอกทุกคนว่าฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงนะครับผมนะสำหรับวันนี้1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เสธเตอร์ AA บ้านนอกคอกนาขอจากลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ รูปสวยๆสักหนึ่งรูปไป3 2 1